สวัส ดีวันนี้
Xin chào,
ผมจะมาแนะนำ
hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn tải game trên pê xê,
การดาวน์โหลดเกมบน พีซีหรือ คอมพิวเตอร์ด้วย
máy tính với giả lập Nox Player.
โปรแกรมจำลอง Nox Player
Bước một, bạn hãy bấm vào link website ở trong mô tả hoặc bình luận ở video này.
ขั้นตอนที่ หนึ่งคลิกลิงก์เว็บไซต์ใน คำอธิบายหรือแสดงความคิดเห็น ในวิดีโอนี้
Bước hai, bấm vào tải giả lập. Khi tải xong,
ขั้นตอนที่ สอง คลิกดาวน์โหลดโปรแกรมจำลองเมื่อการ
bạn hãy bấm chuột vào file nằm ở dưới góc trái và chọn vào nút cài đặt để cài đặt giả lập lên máy tính.
ดาวน์โหลดเสร็จสิ้น ให้คลิกที่ไฟล์ ที่อยู่มุมล่างซ้ายและเลือกปุ่มติดตั้งเพื่อติด
Bước ba, khi cài đặt xong thì bạn hãy mở giả lập này lên để sử dụng.
ตั้งโปรแกรม จำลองบนคอมพิวเตอร์ ของคุณ ขั้นตอนที่สาม
Và vì tôi đã cài đặt giả lập này rồi,
เมื่อการติดตั้ง เสร็จสมบูรณ์
không cần phải cài đặt lại, cho nên tôi sẽ tắt bảng cài đặt này.
โปรด เปิดตัวจำลอง นี้เพื่อใช้งาน และเนื่องจากฉัน
Bước bốn, khi mở giả lập lên,
ได้ติดตั้งโปรแกรม จำลอง นี้แล้ว
bạn hãy bấm vào ô tìm kiếm và viết tên game,
จึงไม่จำเป็นต้องติดตั้งใหม่ดัง นั้นฉันจะปิด
sau đó bấm Enter, và chọn vào game,
แผงการตั้งค่านี้
sau đó bạn sẽ được yêu cầu đăng nhập,
ขั้น ตอนที่สี่เมื่อคุณ เปิด Emulator คลิกที่ช่องค้นหาและเขียนชื่อ
thì bạn hãy sử dụng tài khoản Google.
เกม
Đăng nhập xong thì bạn sẽ được chuyển đến phần tải game,
จากนั้นกด Enter และ เลือกเกมจาก
thì bạn bấm vào nút cài đặt để tải game.
นั้นคุณจะถูกขอ ให้เข้าสู่ระบบ จากนั้น
Và vì tôi đã đăng nhập trước đó rồi,
ใช้บัญชี Google ของคุณ
cho nên bước này tôi không cần đăng nhập.
หลังจาก เข้าสู่ระบบ
Bước năm, khi tải xong, thì sẽ hiển thị nút Open, Play, thì bạn hãy bấm vào và có thể bắt đầu chơi được game trên máy tính rồi.
คุณจะถูกนำ ไปยังส่วน ดาวน์โหลดเกมจาก นั้นคลิกที่ปุ่มติดตั้งเพื่อ ดาวน์โหลดเกม และเนื่องจาก ฉันได้เข้าสู่ระบบแล้ว ฉัน จึงไม่จำเป็นต้องลงชื่อ
Lưu ý, hãy mở giả lập này vào ngày hôm sau để giả lập tự động tối ưu hóa game,
เข้าใช้ใน ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่ห้า เมื่อการดาวน์โหลด
giúp bạn chơi game mượt mà hơn.
เสร็จ สิ้นปุ่มเปิดเล่นจะ ปรากฏขึ้นคลิกบนปุ่มนั้นและคุณ
Nếu có thắc mắc, lỗi sử dụng,
สามารถเริ่มเล่นเกม
hãy để lại bình luận, mình sẽ giúp cho.
บนคอมพิวเตอร์ของคุณได้ หวังว่าคุณจะสนุกกับเกม